เขากินน้ำที่ไหนอะที่เนี่ยบ้านปูปะ
บ้านปูพ่องโอ้ยไอ้เกิดตำรวจเขาไม่ได้ด่าเธอเธอเอาเขาไปส่ง
คลิปนี้นะมีภาพเสียงเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ ไอ้หลี๋ม่อ
อะไรไหนไหนมึงพูดดิคลิปนี้มีภาพเสียงเนื้อหา
คลิปนี้มีข้อเสียงเนื้อหา
ที่ไม่เหมาะสม
ที่ไม่เหมาะสมต้องใช้จักรยานในการรับชมด้วยนะคะ
ไม่ใช่เด็กต่ำกว่าอายุสิบแปดคนได้รับคำแนะนำ
เด็กต่ำอายุสิบแปดน้ำน้ำน้ำได้รับ
อย่าลืมกดติดตามหลีว่าด้วยนะ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้องหลี๋ม่อกับน้องก้าวตัวด้วยนะฮะ
อะไรอะไรว่าไง
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ไม่ต้องเสือกชื่อกูได้ไหมอ่ะ
ฮะโอ้โห
เอาเฮ้ยไม่เสือกชื่อกูครับฮัลโหลเอาเฮ้ยทำไรผู้หญิงเหรอเราอะทำไรผู้หญิงเหรอเฮ้ยทำไมกูต่อยไม่โดนเลยอะเอาเฮ้ยไอ้รถเนี่ยมึงอย่าเสลอดิคนเดียวกูก็จะไม่ไหวแล้วนะลุมกู
เลยดิเลยเอ้ยลงแล้ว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 
อะไรมึงจะแบกกูไปไหน ไอ้สัตว์อะไรของมันอ่ะกูไม่ไปไอ้สัตว์ไปไปส่งกูไปส่งกูกินข้าวกินน้ำ
ไปไหนจะไปไหนเราจะไปไหน
กูจะไปกินข้าวกินน้ำน้ำกูจะหมดแล้วอ่ะ
เขากินน้ำที่ไหนอะที่เนี่ยบ้านปูปะ
บ้านปูพ่อง
เขาเขาปรับที่ใหม่บ้านปู
บ้านปูเฮียอะไรเดี๋ยวกูโดดลงรถนะไอ้สัตว์
โดดดีโดดได้ก็โดด
กูกล้าโดดอยู่แล้ว
เอาดีโดดดี
กูดูก่อนมึงจะขับไปไหนจะพากูไปไหนไปยังวะวิถาฟอร์จูนนี้มันไม่อยู่แล้วแน่เลย
เนี่ย
อะไรมึง
กูรู้แล้วไอ้เหี้ย
อะไรมึง
เอามึง
เอาแล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรครับมึงมึงมึงไปส่งกูที่กินข้าวหน่อยได้ปะ
ได้ได้ได้รอพี่กูมาแป๊บมา
ไม่ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวไม่อุ้มไม่ให้อุ้ม
มึงอุ้มกู
เออกูอุ้มมึงได้แต่มึงห้ามอุ้มกู
เออมึงอะอุ้มกูพี่กูมาละ
ไหนไหนพี่มึง
ไหนไหนมินิมินิขับมินิคูเปอร์เฮ้ยมึงเออปะเนี่ยคันนี้เนี่ย
กูไม่ไปเลยสัตว์กูไม่ไว้ใจใคร
ไปกู
ปล่อยมันไปดิ
นี่เรื่องมากนะครับ
โอ๊ยไอ้อะไรวะเนี่ย
แต่มาคิดถึง
คิดถึงพ่องมึงขับชนกู
เฮ้ยเฮ้ยเบาเบาเบานี่เบา
ฮัลโหลหมอหมอหมอได้ยินไหม
ได้ยินครับ
หมอหมอไปส่งหนูที่กินข้าวหน่อย
ได้ครับอ่ะ
หมอช่วยหนูด้วยหนูกลัวมันแกล้งหนูอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เก่ง
เปล่าอ่ะ
พี่เก่งไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวมันจะขับรถชน
เขาห้าวอ่ะเขาด่าผมด้วยอ่ะพี่
กูด่ามึงแต่มึงไม่ควรจะขับรถชนกู
ไม่ได้ชนเลยชนอะไรยังไม่ชนเลย
หนูหนูบอกว่าให้เขาไปส่งที่หนูกินข้าวอ่ะแล้วเขาก็พาหนูไปทางอื่นอ่ะแล้วเขาก็บอกไปกินข้าวที่บ้านปูไหมหนูกลัวหมอ
ใช่ครับอันตรายครับอย่าไปกับเขาเลยครับ
แต่เขาบอกว่าบ้านปู
หนูหนูก็เลยกระโดดลงรถแล้วก็น้ำจะหมดอ่ะก็เลยวิ่งมาโรงพยาบาลก่อนอ่ะ
อืมดีครับอยู่ในโรงพยาบาลนะปลอดภัยครับ
ถึงแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะหมอเดี๋ยวหนูหาทางกลับเอง
เรามาดิอันนี้ทำอะไรเนี่ยฮัลโหล
มากินข้าว
ดีแล้วกินไป
โอ้ยอย่าชนกูไอ้สัส โอ้ยดีดีดีมึงไอ้สัสกูกินข้าวอยู่มึงแหกตาดูหน่อย
ฮะพูดดีหน่อย
พี่ชายคะเดี๋ยวกินข้าวอยู่อย่าทำหนูเลย
พูดดีหน่อย
นี่ก็เกินไปนะกูข้าวอยู่ยังมากระทืบกูเนี่ยเกินไปแล้วพี่ชายช่วยหนูด้วยหนูกินข้าวอยู่เขายังต่อยเลยอ่ะ
อย่าต่อยอันนี้ดีกว่าครับคุณเชื่อผมว่าคนอื่น
ไปไปไหนก็ไปไม่ต้องมาตามกูไม่ต้องมายุ่งกูไปเลย
เสียงของคุณมากเลย
ไอหัวฟ้ามึงช่วยกูดีใช่คนที่จูกูเจอที่ไก่ปะ
เสียงไม่หรอ
ไม่ต้องแอคเสียงครับไม่ได้เท่
อะไรนะต้องแอคเสียงใช่ไหมถูกไหม
ไม่ต้องแอคเสียงครับไม่ได้เท่
อะไรนะ เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
ไม่ต้องแอคเสียงครับไม่ได้เท่
อ่าฮะ
มันตามกระทืบกลัวมึง
เขาชอบเขาชอบหรือเปล่าเขาชอบหรือเปล่า
ชอบเทียอะไรมันกระทืบกูกูจะตายแล้วเนี่ย
สภาพมึงน่าโดนอยู่แล้วล่ะจริงๆเลยควรโดนอ่ะมึงอ่ะ
หรือเปล่า
เป็นแฟนกันเหรอ
แฟนอะไรล่ะไอ้เฮียนี่จะกระทืบกูอะ
สภาพ
เลือดกูเหลือครึ่งนึงแล้วกูสู้มันไม่ได้
ไปกับกูไหมไปกับกูไหม
มึงอุ้มกูมึงช่วยกูหน่อย มึงมึงหนีเลยหนีไปที่อื่น
สภาพมึงนี่เนาะมันมามาเจอมึงอ่ะใหญ่จริงๆเลยอ่ะ
เนี่ยไอ้พีวันเนี่ยมันไล่กระทืบกู
มึงทำอะไรเขาล่ะจะไปไหนกูไปส่ง
ไปโรงพยาบาลไป safe zone
กูจะมาเจอมึงอีกแล้ว
เนี่ยมันมาไล่ชนกูถึงโรงพยาบาลเลยเฮ้ยอุ้ยขอบคุณมึง
กูไปด่าอะไรเขาอ่ะ
กูจำไม่ได้ เขามาถามชื่อกูกูบอกว่าเสือกอะไรแค่นี้เองอ่ะไอ้สัตว์ขับรถชน
กูต่อยเป็นเป็นกูกูก็ทำอย่างนั้นอ่ะ
โคตรดุเลยแต่ละคนอ่ะ
ใช่หรอ
กูว่ากูจะโยนฮอนใส่ปากซะหน่อยเผื่อมันจะเย็นขึ้น
จะเต้นกินลองกินหรือไงเนี่ยฮะ
ส่งฮอนซูเตอร์ไป
หนังสือหนังฮะ
มีไม่เคยอ่านเลยอ่ะต้องให้ด่าต้องให้ว่า
ไหวเปล่าเนี่ยน้องเราอยากโดนอ่ะ
กูบอกว่าไม่เอาของเล็กกูไม่เอา
เฮ้ยแต่กูใหญ่นะเอาเปล่า
ของมึงดูท่าทางก็ทำไม่เป็นอ่ะ
อันนี้ปากดีโดนขึ้นมาแล้วจะร้อง
วันนั้นกูพาขึ้นห้องกูถามว่าทำเป็นหรือเปล่ารู้ท่าหรือเปล่ามึงยังบอกว่าไม่เลย
อ๋อไม่ต้องกรีดการ์ดนะครับคุณผู้หญิงทางนี้เลยครับ
อะไรรู้ท่าป่ะเราอ่ะโอ้โหทำเป็น
อืมผมมาเซียน
ใช่เหรอ
อ๋อผมพูดเล่นนะครับ
โชว์กูตรงนี้เลยโชว์เลยเนี่ยข้างโรงพยาบาลเนี่ยแหละแหนมึงโชว์ท่าให้กู
นี่ไงนี่คือวิทน้ำนี่จกเนี่ยจก
อันนิ้วเอานิ้วจกนะ
นี่คือจกมึงดูไว้เนี่ยกูจกอยู่เนี่ยเห็นไหมน้ำแตกเลยเนี่ย
แหนมึงมึงมีท่าอื่นนำเสนอกูอีกไหม
แป๊บนึงเราก่อนกูอ่ะของจริงมาแล้ว
อ่ามึงมามึงมาเนี่ยเดี๋ยวถ้ามึงไม่เป็นเดี๋ยวให้ตำรวจไปสอนมึงนะแล้วค่อยแล้วค่อยกลับมาหากูใหม่โอเคปะ
เฮ้ยนะเอลดีโพดนะเอลดีโพดนะเฮ้ยเอลดีโพดนะผมไม่ชอบทำเองอะดิผมชอบให้ผู้หญิงทำให้
นะ
มึงก็ต้องสลับกัน
ไม่ผมไม่ชอบทำอะผมเหนื่อยอะ
อ๋องั้นมึงไปจ้างคนอื่นไอพีวันนี่มาอีกแล้วมึงไปเลยนะมึงไปเลยไปไหนก็ไปเลยไอพีวันนะกูไม่ชอบแม่ง
จะให้กูไปไหนกูจะไปไหนได้ครับกูเจ็บอ่ะมานั่งอะไรในวง
เดี๋ยวมึงขับรถชนกูกูต้องอยู่กูต้องอยู่ในรั้วมึงจะอุ้มทำส้นตีนอะไรครับมึงรู้จักกูเออ
สรุปเราเป็นเด็กเอ็นเหรอ
โอ้ยเข้ากันนะ
ไม่ต้องเสือก
ฮะ
แล้วมึงจะทำไมแล้วมึงจะทำไมเอ้ามึงจะทำไมกูจะเสือกกับมึงเนี่ยมึงจะทำไมมึงจะมีปัญหาเลย
เออกูเป็นกูเป็นมึงมีสองหมื่นไหมกูคิดสองหมื่น
ไปมี
เอามาเลย
เอาไหมอ่ะ
เอากี่บาท
เอาตอนนี้มันไม่ได้ไงคือมึงต้องไปกับกูก่อนไงมึงจะเอาอะไรง่ายๆหรอบ้าเปล่า
นี้สายบินหรือเปล่านั่น
คนละครึ่งทางให้กูครึ่งหนึ่งก่อน
การด้วยเหรอฮะ
ฮัลโหลครับ
ว่าไง
ชื่ออะไรครับ
ชื่อกระโตยชื่อกระโตย
มึงจำไม่ได้จริงชื่อกระโตยเหรอ
มึงจะอุ้มกูทำไมครับมึงรู้จักกูเหรอกูถามไม่เคย
ปากมันโคตรดีเลยว่ากูจับกระทืบแล้วจุ่มแม่งซะบ้า
มึงก็มาดิเฮ้
ได้ไหมครับ
กระทืบกูได้ไหมอ่ะมึงมาดิ
มาดิ
มึงก็มาดิ
พี่กูเอามันออกมาดิพี่
ขึ้นมาหน่อยได้ไหมครับไปนั่งในใจ
กูปากดีใน safe zone อ่ะมึงรู้จักกูเหรอทำเป็นจะไปนั่งในใจ
ขึ้นมานั่งในใจผมได้ไหมครับ
โอ้ยไอ้เปิดตำรวจ
ปูดปูดปู
เอามันออกมาพี่เอามันออกมา
โอ้ยอ่ะไม่เอาไม่เอามึงจับผิดคนปะเนี่ยไอ้สัสมึงเป็นใครมึงเป็นใครกูถามมึงมาจับกูได้ไง
คิดว่าผมเป็นใครอ่ะ
มึงเป็นตำรวจที่เหี้ยมเหี้ยมเหี้ยมมากอยู่ๆมาจับคนนี้ได้ไงไอ้สัสมึงเอามึงปล่อยกูเลย
ไปแล้ว
เอาแรงๆเดี๋ยวแมงจะเข้าตาเอาช้าๆเดี๋ยวมันจะเข้าเอง
พวกมึงเอาไปเหี้ยอย่างนี้เนี่ย
พรุ่งนี้มันมีตีหรอ
เซิร์งแม่งเลยเซิร์งแม่งเลยจับเซิร์ง
เติงพ่องไอ้สัตว์
เอาไอ้เชี่ย
โอ้เหรอน้ำ
เลยนะเซิร์งไม่ดี
โอ้ย
เราต้องลงโทษ
กระทืบมันเอากระทืบมันกระทืบมัน
ไม่ปล่อยไอ้ตำรวจ
นี่ทำไม
ไอ้เหี้ย
โดนด้วย
มึงเล่นเหี้ยมากเลยมึงเอากูออกไปไอ้ตำรวจ
นั่นรถบ้านปูบ้านปู
แล้วนะล็อกไว้ทำไม
ปูพ่องไอ้เหี้ย
ห้ามด่าพ่อนะครับ toxic นะครับ
ไม่พอเลยครับ
มึงอะปล่อยกู
เฮ้ยพี่โค้ดพี่โค้ดจับ
ที่รักทำไมพูดไม่พอเลยครับ
เอ้ยอุ้มมาอุ้มมา
บ้านปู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 ขึ้นมาอุ้มมา
เฮ้ย
บ้านปูเหี้ยอะไรปล่อยกูไอ้สัตว์
ที่รักพูดไม่พอเลยอ่ะ
ตำรวจขา
ไหนเนี่ยพูดพอ
ตำรวจขา ตำรวจตำรวจคะ
ขับใกล้ๆนะขับใกล้ๆขับใกล้ๆนะขับใกล้ๆผมจะฟัง
เฮ้ยกูให้น้องกูเซิร์ฟ
ตำรวจฮัลโหลได้ยินเขาไหม
ว่าว่าครับ
ตำรวจปล่อยเขาก่อน
ไม่แล้วเธอด่าเราทำไมอ่ะ
เขาไม่ได้อะไรเลยก็เธอมาจับเขาอย่างนี้ได้ไงเธอจับไปเรื่อยอ่ะ
แล้วตะกี้ที่ด่าพ่อคืออะไรอ่ะ
กูไม่ได้ด่ามึง
โดนแน่
อ้าวอะกูเหรอกูเหรอถึงเร็วหน่อย
เขาไม่ได้ด่าเธอเธอเอาเขาไปส่ง
ไหนลองอ้อนสิ
นะเขาไปส่งโรงพยาบาล
ไม่อ้อนเลยอ่ะ
นะคะ เอาเขาไปส่งโรงพยาบาลก่อนเขาไม่อยากไปอ่ะ
ไม่ไม่ทำอะไรหรอกเดี๋ยวผมจะจับพวกมันให้คุณกระทืบโอเคปะ
ไม่เอาเล่นอย่างนี้มันแฟร์เหรอ ไม่แฟร์ตั้งแต่เองมาจับแล้วเนี่ยมาจับได้ไง
ห้องแม่ที่รัก
เธอเอาเรากลับไปเอาเรากลับไปโรงพยาบาล
โอเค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 
ไอ้ดมไปดมด้วยดม
โอ้ยผมใหญ่เลย
ไอ้กูเอามาเอามามันด่าพ่อกู
เอากูกลับไปโรงพยาบาล
ทำไมมึงชั่วจังอะ
ไอ้ตำรวจปล่อยกู
ทำไมมึงชั่วจังอะ
ทำไมเร็วจังเลยอ่ะ
มึงต้องปล่อยเขา
ปล่อยแล้วยิง taser ใช่ปะ
วิ่งเข้าไปให้โอกาสวิ่งเข้าไปเดิน
ปล่อยตำรวจค่ะปล่อย
วิ่งเข้าไปสิวิ่งเข้าไป
ไม่ปล่อย
วิ่งเข้าไป
ปล่อย
กูถามว่าทำไมถึงมาโรงเรียนสาย ทำไมถึงมาเรียนสาย
โอเคเห็นแล้ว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  โดนแล้วไหนเธอพูด
เลือดกูจะหมดแล้วกูจะตายแล้ว
ก็อย่าวิ่งก็อย่าวิ่งก็อย่าวิ่งแค่นั้นเอง
ไอ้พวกชั่ว
ก็กูไม่ได้อยากมาไอ้เหี้ย
ก็มึงปากดีอ่ะเดี๋ยวกูจะเอาแส้ตีตูดให้ตูดลายรับงานเลยมึงนี่
หน้าอย่างมึงกูไม่รับอยู่แล้วครับ
วันน่า
หน้าอย่างมึงกูไม่รับอยู่แล้วครับมึงไม่ต้องกระแดะมาซื้อกู
วันน่าปากมึงดีนะเนาะปากฮานี่
ปล่อย
มึงปากดีเหรอ ปากดีเหรอ
ไอ้เหี้ยเกินไปนะมึง
มึงสวนกู
ไอ้น้อง
ดมดมไปดมดม
กูชอบความรุนแรง
กูจะตายแล้วกูจะตายแล้ว
เดี๋ยวพี่ชุบมันขึ้นมาเดี๋ยวพี่ชุบมันขึ้นมา
ไม่กูไม่ยุ่งเรื่อง
มึงขอโทษกู
มึงล็อกกูได้ไหมเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันหนี
เหี้ยมึงเล่นส้นตีนอะไรกันเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวมันขโมยรถมันจะขโมยรถมันจะขโมยรถ
เอ้ยกูจะตายแล้วไอ้
หยุดนิ่งๆอยู่นิ่ง
มึงอ่ะไม่ต้องมายุ่งกับกูไอสัตว์มึงเล่นเหี้ยอะไรเนี่ย ไอตำรวจมึงไม่ต้องอ้าวเฮ้ยกูจะตายแล้วนะ
มีคนมีคนจับมีคนจับ
จับไม่ได้เลย
กูจกกูจกกูจกแค่นั้นแหละ
เฮ้ยอย่าอย่าไปจกเขาไม่เอาไม่เอา
ยี่นี่ไม่พกอะไรเลยพกไก่มีอยู่สามสิบเอ็ดอัน
ให้เนวี่ชุบมันนี้ไปแล้วไปดีกว่าหนีมันทิ้งเมี่ยงไว้เนี่ย
ปล่อยปล่อยตายครับปล่อย
ไอตำรวจมันไปไหน
ไม่รู้
ปล่อยมันไว้นี่พี่ปล่อยมันไว้นี่
ไอสัตว์ปลดกู เล่นอะไรเนี่ยมันเล่นอะไร
กระทืบเลยไหมเดี๋ยวเราช่วย
เออกระทืบมันดิ
มึงเตะกูไหมเอา
กระทืบมันดิ
เอาไอ้เหี้ยกูไม่เกี่ยว
เกินไปนะเกินไปนะมึงเล่นอะไรครับเกินไปนะไอ้ตำรวจมึงลงมาจากรถไอ้สัตว์มึงลงมามึงลงมา มึงลงมา
ไม่ไหวแล้ว
มึงจะเอาใช่ไหมกูถาม
เออกูเอากูเอามึงมามึงมา
พูดเองนะจะเอากับกูใช่ไหม
เออมึงมาครับมึงมา กูสู้ไม่ได้กูก็จะสู้ไอ้สัตว์
ไม่ถึงมาเรียนสาย
มาเรียนสายไปมึงดิไอ้ตำรวจนี่ก็กวนตีนนะไอ้เหี้ย
แปะเหรอ
เฮ้ยกูน้อง
เฮ้ย
มาดิมึงมาดิไอ้ตำรวจไอ้ตัวดีเลยไอ้สัตว์ล็อกคนไปเรื่อย
เมียน้านี่ยังไงนี่
เฮ้ยเขาสลบเลย
เฮ้ยมึงเอาเมียน้าไปด้วยดิ
ไปกับกู
เฮ้ยมึงเอาไปเลยทั้งศพด้วยแหละ
แล้วไม่เธอเจ็บอ่ะเธอเจ็บได้ไง
ไม่เจ็บได้ไงมาต่อยพวกผมนี่ โอเคโอเคกันกูบินละไปละ
มึงมึงเอามึงเอาเขาไปส่งโรงพยาบาลด้วยมึงเล่นกันนะ
นั่นกูไปละ
จ่ายค่าหมอให้เขาด้วยมึงเข้าใจไหมจ่ายค่าหมอให้เขาด้วยกูแค่นี้แหละ
ให้มันจ่ายเองพี่เดวี่
ไอ้พวกกระจอกเอ้ยกระทืบผู้หญิง ไปหาผ้าถุงแม่มาคลุมหัวนะ
พี่เกมผีป่ะพรุ่งนี้เดี๋ยวได้ทักไป
พี่สาว
ว่าไง
เป็นไงบ้างคะ
หัวร้อนนะ
หัวร้อนจริงเหรอ
เออเดี๋ยวนะ
ตังพันหนึ่ง
พันหนึ่ง
ขออีกพันหนึ่ง
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่ง
แ
ทำอย่างนี้กับกูแล้วตอมอหนีนะ อย่าให้กูเจอนะไอ้ตำรวจเนี่ย
ใจเย็นใจเย็น
ไปเลยสอนอเลย
เออมันชื่ออะไรวะ
ไปเลยบุกสอนอ
มันทำไมมันชนล่ะ
มันมาล็อกกูมันล็อกกูแล้วมันก็เอากูไปบ้านปู
ไปดูสอนอเลย
แบบอยู่ๆแบบมาล็อกกูเลยอะ
ทำไมมันเลี้ยวจังเลยอะตำรวจอะ
เออแล้วหนีตอมอหนีไอสัตว์กระจอกชิบหาย
อ้าวอย่างงี้ไม่ได้นะอย่างงี้ไม่ได้นะ ต้องเป็นเรื่อง
กูหัวร้อนแป๊บเดียวเดี๋ยวกูต้องตั้งสมาธิก่อน